เมื่อช่วงวันที่ 21-26 เมษายนที่ผ่านมา คณะผู้แทนจากประเทศไทย นำโดยกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย ได้เข้าร่วมการประชุม IMF World Bank Spring Meeting ณ กรุงวอชิงตัน ดี.ซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งนอกจากจะเป็นการเข้าร่วมประชุมหารือประเด็นด้านเศรษฐกิจการเงินระดับโลกแล้ว ยังถือเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมประจำปี IMF World Bank Annual Meetings ที่จะจัดขึ้นในเดือนตุลาคม ปี 2026 ในการประชุมรอบนี้คณะผู้แทนจากประเทศไทยได้นำเสนอเรื่องราวของประเทศไทยสู่สายตาผู้นำและผู้เข้าร่วมการประชุมทั่วโลกกว่า 190 ประเทศ ผ่านเรื่องราวของผ้าไหมที่ครั้งนี้ถูกใช้เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดวิถีชีวิต วัฒนธรรมและการใช้งานฝีมือในการพัฒนาเศรษฐกิจระดับฐานราก โดยทีมไทยได้จัดบูธแสดงผ้าไหมและการแสดงนาฏศิลป์ไทยประกอบดนตรีพื้นบ้านกลางสำนักงานใหญ่ของ IMF และ World Bank ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมการประชุมทั่วโลกเป็นอย่างมาก และต่างให้ความสนใจในการที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมปีหน้า โดยนับเป็นการนำประเทศไทยมา showcase ให้ทั่วโลกได้รับรู้ก่อนที่ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่การประชุมประเทศไทยในปี 2026 ทั้งนี้การประชุมร่วมกันระหว่าง IMF และ World Bank เป็นเวทีสำคัญของโลกที่จัดขึ้นเพื่อให้กลุ่มผู้กำหนดนโยบายได้พูดคุยหารือเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจของแต่ละภูมิภาคและเศรษฐกิจโลก สำหรับการประชุม Spring Meeting เดือนเมษายนที่ผ่านมา ประเด็นสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุย คือสภาวะเศรษฐกิจและการค้าโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปจากนโยบายภาษีศุลกากรของโดนัลด์ทรัมป์ในส่วนของการประชุม IMF World Bank Annual Meeting สำหรับปี 2026 แม้ว่าธีมหลักของการประชุมจะถูกกำหนดโดยธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศ แต่สำหรับการประชุมย่อยนั้น ธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังกำลังหารือเพื่อนำเสนอธีมย่อยในการพูดคุย โดยตัวเลือกในปัจจุบันมีทั้งหมด 3 หัวข้อ คือการเงินดิจิทัล การพัฒนาประเทศโดยใช้คนเป็นศูนย์กลาง และการเงินสีเขียว
เรื่องของสาระนะครับเรื่องของคอนเทนต์นะครับก็เรื่องได้มีการคุยกันเรื่องตัวธีมใหญ่ของการจัดงานถูกกำหนดโดย World Bank IMF ประเทศไทยไม่ได้มี say ตรงนั้น แต่สิ่งที่เรามี say คือ sub theme หรือธีมย่อย ซึ่งจะเป็นการ showcase ของประเทศ ว่าประเทศไทยเราจะโชว์อะไรให้สายตาชาวโลกเห็นว่าเรามีอะไรดี ใน sub theme ตอนนี้มีอยู่3 topic ที่เราคิดว่าเราจะโชว์ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาไหน อันที่ 1 คือเรื่องของ Digital Finance เรื่องของการนวัตกรรมทางการเงินที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยของประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เราโชว์ได้ เรามี payment system ที่แข็ง เรามีเรื่องของระบบฐานการเงินที่ดี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราจะโชว์ ประเด็นที่ 2 ที่จะเป็น sub theme อันที่ 2 คือเรื่องของใช้คำว่า people center develop นั่นคือเรื่องของการใช้คนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ upskill reskill การศึกษา การพัฒนาเรื่องของอย่างที่ได้ใบรัดไปเรื่องของคุยเรื่องของโครงสร้างประชากรสังคมสูงวัยเรื่องของหวยเกษียณเรื่องของอะไรต่างๆ ก็เป็นสำคัญเพราะว่าคนเป็นจุดศูนย์กลางในการพัฒนา ประเด็นที่ 3 เรื่องของ Green Finance เรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวเรื่องของอะไรต่างๆซึ่งประเทศไทยเราก็เด่นนะครับเรื่องของ Blue Bond Green Bond เรื่องของ Carbon Credit เรื่องของ EV เรื่องของ Carbon Emission ต่างๆ และการใช้นวัตกรรมทางการเงินเพื่อที่จะส่งเสริมการเข้าไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว 3 หัวข้อนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจ
นอกจากนี้ทาง IMF และ World Bank ยังมีการคาดการณ์เบื้องต้น ว่าจะมีผู้เข้าร่วมการประชุมประมาณ 20,000 คน ซึ่งมากกว่าปีก่อนๆที่มีผู้เข้าร่วมประชุมประมาณ 10,000 ถึง 15,000 คน โดยผู้เข้าร่วมประชุมเหล่านี้ประกอบด้วยผู้นำประเทศ ผู้กำหนดนโยบายทางการเงิน และการคลังจากทั่วโลก รวมถึงผู้นำองค์กรระหว่างประเทศชั้นนำ
ถ้ามองภาพรวมเลยเนี่ยปกติแล้วการประชุมที่เป็นประชุมประจำปีนะคะซึ่งจัดทุกเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีคนเข้าร่วมประมาณ 13,000 ถึง 15,000 คน แต่ว่าก็มีการมองว่าสำหรับประเทศไทย มีคนสนใจเยอะมาก อาจจะไปได้ถึง 20,000 ซึ่งถือว่าเยอะมาก ถ้าจัดกันที่ DC เนี่ยก็10,000หมื่นนิดๆก็น่าจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยเขามองว่าไปได้ 20,000 เพราะฉะนั้นเรากำลังพูดถึง 2 เท่าของคนที่เขา handle ที่ DC นะคะ อันนี้ก็เป็นความท้าทายอันหนึ่งที่เราต้องเตรียมตัวรองรับ และยิ่งท้าทายไปกว่านั้น คนที่จะมาก็จะมีตั้งแต่รัฐมนตรีคลังของประเทศต่างๆนะคะ รวมถึงผู้ว่าการธนาคารกลางของประเทศต่างๆ แล้วก็เบอร์หนึ่งนะคะหัวหน้าขององค์กรระหว่างประเทศตั้งแต่ WTO FSB ที่เป็น Standard Setter ให้กับภาคการเงินนะคะแล้วก็มี BIS ที่เป็นธนาคารที่เป็น Bank for International Settlement นะคะที่เป็นธนาคารกลางเขาเรียกธนาคารกลางของธนาคารกลางนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าเป็นระดับที่เป็น Head of State มา เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าในแง่ของการดูแลความปลอดภัยก็ต้องเข้มงวดเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เขากังวลก็คงจะมีเรื่องรถติดการจราจรของบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็นี่เดี๋ยวกำลังจะมีการพิจารณาเดี๋ยวคงต้องเข้าให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในเรื่องของวันหยุดในช่วงการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อยู่บ้านอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีด้วยนะคะ
สำหรับการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในเดือนตุลาคมปี 2026 กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจว่าประเทศไทยจะพร้อมต้อนรับผู้เข้าร่วมการประชุม และก็พร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งเวทีสำหรับการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจสู่สายตาชาวโลก โดยการประชุมจะจัดขึ้นณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และมีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เรื่องโรงแรมที่พักเขาก็เลือกกว่าละ 20 กว่าโรงแรมนะครับ ก็จะอยู่ในย่านแถวๆศูนย์เศรษฐกิจรอบๆตั้งแต่สุขุมวิทแถวนั้นครับอนุกรรมการชุดอีกชุดหนึ่งชุดรักษาความปลอดภัยแล้วก็เชิญทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานก็จะดูเรื่องรักษาความปลอดภัยเรื่องอำนวยการจราจร แล้วก็มีเรื่องสาธารณสุขที่ดูไปด้วยครับ
ท้ายที่สุดครับในวันสุดท้ายของการประชุม Spring Meeting ที่ผ่านมา ผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ นางคริสตาลีนา จอร์เจียวา ให้เกียรติมาเยี่ยมชมบูธของประเทศไทย ซึ่งจัดขึ้นโดยธนาคารแห่งประเทศไทย และที่สำคัญ นางคริสตาลีนายังได้กล่าวถึงความพร้อม และแสดงความตื่นเต้นต่อการจัดการประชุมที่ประเทศไทยในปี 2026 อีกด้วย
In 18 months, the annual meetings of the IMF and the World Bank will be in Bangkok, returning after 35 years. I cannot wait to be there.